สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตคือการทำงานครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับเอา นี่เราก็พามาดูของใหญ่ครับ <laughs> สั่งตรงมาจากเยอรมนีเลยนะครับโอ้ จอห์นเดียร์ครับจอห์นเดียร์นะครับนี่มาดูนะครับ เจ้าตัวหกสิบห้าแรงนะครับนี่หกหนึ่งหกห้า เจ นะครับ จอห์นเดียร์นะครับโอ้ หน้ายางไม่ต้องห่วงครับเวทเวิร์ดใหญ่นะครับอลังการ โอ้ ตู้แอร์ครับเออ เอา มาดูแผ่นเพจหน่อยสิ อ่านี่นะครับแผ่นเพจนะ มันก็ลึบๆแล้วนะครับผลิตที่ไหนก็ไม่รู้นะครับนี่ โอ้ชุดระบบชัดซีเหมือนเดิมครับ นี่คือ ข้อดีของ รถไถจอห์นเดียร์นะครับเนี่ยโอ้เครื่องใหญ่อลังการครับ เครื่องแทรกเตอร์เลยนะเครื่องจัดหนักนะครับตัวนี้นะ โอ้ Made in China นี่ เอฟ ซี นะอันนี้มาจากจีนนะครับนี่ ตัวเครื่องตัวนี้นะโอ้ โอ้มาจาก จีนนะครับผลิตที่จีนนะครับตัวนี้นะเอาไม่ใช่มาจากเยอรมันนะครับ นี่นะครับ ชุดต่อล้อนะครับ คันนั้นสองล้อเลยนะครับ เอฟ ซี นะคันนั้นกำลัง ripper อยู่นะครับ อ่ะมาดูผาน เป็นผานพวนนะครับ เอามาดูแผ่นเพจหน่อยสิ อู้เป็นเครื่องจักรใหญ่นะครับ นี่นะครับแผ่นเพจนะอ่า มาจาก บราซิลนะครับคันนี้บราซิลนะ นี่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 มาจากบราซิลนะครับนะ นี่นะอ่า โอ้ ดูเครื่องจักรนะครับโอ้ดูผานก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับตีดินแข็งๆนะครับนี่ก็ สบายๆเลยนะครับ ชุดข้างหน้าก็มีสายไฮดรอลิกนะครับ นี่ ชุดไฮดรอลิกอีกตัวหนึ่งนะครับนี่โอ้ มีสัญญาณไฟบอกด้วยนะครับเวลาที่ วิ่งบนถนนนะครับ อ่ะดูนั่นครับโอ้ ตัวนั้นจะมี ripper ด้วยนะครับนะดู เป็นสองล้อนะครับตัวนั้นนะโอ้โหใหญ่มาก อ่ะน่าจะเสร็จงานแล้วแหละ โอ้ดูเทคโนโลยีนะครับ ต่างประเทศก็ใช้กันเนาะตัวนี้ก็ทางโรงงานนะครับก็นำเข้ามาให้บริการกับ ชาวไร่นะครับนี่โอ้ ไร่ประมาณพวนก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับ โอ้ ใหญ่อลังการนะครับ ถือว่าอลังการกันเลยทีเดียวนะครับ ดูนะครับชุดเกียร์นะครับเพาวินนะข้างในนะโอ้ ก็บอกยกนะครับไม่ต้องพูดนะครับกำยังไงก็ไม่หุ้มแล้วครับตัวนี้นะ ยักษ์ใหญ่นะครับโอ้โห อุปกรณ์ต่อพ่วงครบครันนะครับตัวนี้นะโอ้ น้ำมันเนี่ยเปลืองไว้ เปลืองยวนบ่ เบิดเมื่อไรจากลิตร
ถ้า มือกะ เฉลี่ยแล้วไร่ละไร่ละสี่ลิตรห้าลิตร
โอ้หนักเติบตัวนี้เนาะ โอ้โห มันก็สมกำลังมันหรอว่ามันใส่กำลังหลายเนาะ เครื่องไงครับ โอ้นี่นะครับ อ่ะปีที่แล้วก็วิ่งตามถ่ายอยู่นะครับแต่ไม่ทันนะครับไม่รู้ว่าไปแปลงไหนบ้างนะครับเอาปีนี้เราก็ได้มาดูครับ โอกาสดีเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับภาษาอังกฤษนะ <laughs> โอ้ หน้างานก็อย่างนี้ครับละเอียดไม่ต้องห่วงนะครับคมละเอียดนะครับลากนี่โอ้โห ตัวต่อองค์ต่ออ้อยและเงาองค์เงาอ้อยนะครับแหลกละเอียดเลยนะครับเนี่ย น่าจะดีกว่าริปเปอร์นะน่าจะดีกว่าไอ้ โรตารี่นะครับที่เขาปั่นนะ เออก็ใกล้เคียงกันนะครับเนื้องานนะดูแล้วนะครับ ดูแล้วเนื้องานนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับโอ้ ฝานี้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะครับ เป็นผานพวงสิบสองนะครับ หน้าหกหลังหกนะครับโอ้ ปั่นดินนะครับสาดซ้ายขวานะครับเนี่ย เนี่ยดูเลยนะครับนี่นะอ่า โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ นี่ก็พามาดูนะครับเทคโนโลยีนะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ที่ต่างประเทศเขาใช้กันนะครับนี่เพิ่ง นำเข้ามาใช้ในประเทศของเรานะครับ โดยผ่านโรงงานน้ำตาลนะครับนี่นะโอ้โห อู้ไปดูเผาสิพี่น้อง อู้เผานะครับ อือ ยกขึ้นสูงๆให้เห็นเลยนะครับนี่นะ โอ้โห อือเผาใหญ่มาก พี่น้อง นะครับนี่เป็น ระบบต่อ พี พี โอ นะครับ อือ เทคโนโลยีนะครับถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ห้องแอร์ทำงานนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับนะอ่า อ่ะ ไปพาไปดูตัวนั้นต่อครับ เอ๊มีให้ดูสองคันเลยนะครับนี่นะอ่า ผ่าน การจ้างก็ผ่านโควต้านะครับโควต้าโรงงานนะครับนี่ จ้างผ่านโรงงานเลยนะครับ อันนี้สองล้อนะครับสองล้อหลังนะโอ้ หกร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบ เหมือนกันนะครับ อันนี้ต่อชุดต่อนะครับต่อล้อนะดูนะครับ เอฟ ซี นี่ ต่อล้อนะครับนี่นะโอ้ ไม่ต้องห่วงเลยว่างานหนักๆนะครับงานดินแข็งๆนะตัวนี้นะครับ สบายๆเลยนะครับนะโอ้ดูเวทครับ อลังการมากเลยนะโอ้โห ชัดซีนี่ก็ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห เอาเราก็รีวิวคร่าวๆนะครับ เอฟ ซี นะอืม ตัวนี้เหล็กก็เหล็กเวทข้างหน้านะครับตัวถ่วงนะเหล็กถ่วงก็ประมาณตัวละ สี่สิบสามกิโลนะครับนี่ กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดตัวครับโอ้โห คูณเลยนะครับ <laughs> เอาสิบแปดคูณเลยนะครับเนี่ย เอาสิบแปดคูณด้วยสี่สิบสามนะครับโอ้ นี่นะครับ เห็นเพจก็อย่างที่เห็นครับเรียบเลยนะอ่า พาไปดูเพจเครื่องหน่อยสิ เนาะ ไม่มีนะครับตัวนี้นะเออ ล้อนี่สุดยอดนะครับงาน อือยิ่งใหญ่อลังการ ทำงานได้ทั้งเพลินๆทั้งวันแหละครับนะเอาพาไปดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ripper นะครับตัวนั้นเป็นตัว สับละเอียดนะอ่า ข้างหน้าก็จะมีชุดสับใบนะครับเนี่ยสามตัวนะโอ้ งานบราซิลนะครับตัวนี้นะ อ่าบราซิลครับของบราซิลนะนี่นะ เอฟ ซี นะให้ดูนะครับนี่ อ่าเป็นงานบราซิลนะครับโอ้เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ มีกระบอกไฮดรอลิกนะครับสองตัวนะครับตัวนี้นะเออ เลยปอมาจากปั๊มตัวนี้เลยนะครับ ของรถไถเลยนะ ทำงานเรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับโอ้ ตัวนี้ก็เป็นตัว ripper นะครับดูฟันดีครับโอ้ฟันนะ นี่ดูเทคโนโลยีเขานะครับนี่นะโอ้โห มีโช้ครับแรงอีกต่างหากนะครับโอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับโอ้ กี่ฟันเนี่ย หลังสามข้างหน้าสองนะครับเป็นห้านะโอ้ ripper ตัวนี้ก็เป็นตัว กบดินนะครับนะ ทำให้ดินไม่นั่นนะครับ บ้านเราก็เหมือนตัวมอบตัวคาดแหละครับนะ ทำให้ดินแบบ ไม่ต้องมีต่ำสูงนะครับคือปรับเลยนะครับปรับให้เรียบนะครับเสมอกันนะครับตัวนี้นะ โอ้ สุดยอดนะครับ นี่คือเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ของนอกนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับเทคโนโลยีสุดล้ำเลยนะครับ เอาโอเคครับ เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้เราก็พามาดูของใหญ่นะครับเอา ไว้ตามต่อในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ